สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาใส่ปลอกหุ้มล้อกระเป๋าเดินทางนะครับ กระเป๋าเดินทางที่เป็นล้อแบบคู่อย่างนี้นะครับ เรามาดูล้อกันครับล้อก็ขนาด5เซนครึ่งนะครับผม แล้วก็ผมซื้อ ปลอกหุ้มล้อมาเนี่ยครับก็มีทั้งแผงเนี่ยมี8ชิ้นนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 บาทนะครับต่อชุดนะครับแล้วแต่ร้านที่เราซื้อนะครับ ตัวนี้ผมใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่2ล้อที่เหลือให้ดูครับ เขาก็จะเป็นยาง ยืดได้เล็กน้อยอย่างนี้นะครับ ใส่เสร็จก็ดึงให้เข้าที่ด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้า ให้เขาครอบทั้งหมดล้อนะครับครับใส่เรียบร้อยนะครับผมซื้อมา2ชุดนะครับเนื่องจากผมมีกระเป๋าที่ต้อง ใช้2ใบนะครับ อีกใบหนึ่งก็จะล้อแบบเดียวกันนะครับเป็นแบบคู่นะครับ ขนาดก็เท่ากันเลยนะครับ5เซนครึ่ง ครับก็ใส่เรียบร้อยนะครับประโยชน์ของเขาก็คือเป็นการถนอมให้ล้อใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาลากเนี่ยก็จะไม่มีเสียงนะครับค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะครับ เขามีตัวเลือกหลายสีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ